จอดรถไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละฝั่งเซเลยนะครับ นี่ก็ฝั่งเซ หมายหม่องพ่อจอดเรือนะครับ แต่ว่าพอผมสิเข้าไปอีก คูดเข้าไปทางใน รถจอดไว้เรียบร้อย แล้วสิย่างเข้าไปอีกประมาณ 100 กว่าเมตรพุ้นนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้พวกผมหยุดร้านครับ ก็เลยมาตกปลาครับ ย่างนำคลองไปครับพี่น้อง ถึงหมายแล้ว นี่แหละครับหม่องสิมา
ตีนใหญ่แท้
โอ้ น้ำบกลงหลายแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ พี่กั้นน้ำอาทิตย์หนึ่งอยู่พี่ เบิ่งมันลงไปเป็นศอก นี่แหละมัน ไม้หุ้มทั้งวัน
จะมาขวดได้นี่
โอ้ พอดีย่างไปมุมนี่ได้ ไม้มี พอสลับอยู่สองสามไม้ครับ นี่ไม้หนึ่งอยู่นี่ ไม้หนึ่งอยู่ฝั่งนั่น ขี่เรือข้ามไปครับ โอ้ น้ำบกหลายอาทิตย์นี่ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รอแต่การลุ้นครับ รอแต่มาลุ้นนำกันว่าปลาสิเข้าจักโมงเท่านั้นแหละ ตอนนี้ 9 โมง 20 แล้วครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าผมจะหมานบ่มื้อนี้ พอผมบ่อนออกมาอยู่พุ้น เพิ่นพอมาเพิ่นสิขี่เรือข้ามไปฝั่งพุ้นแล้วครับ พุ้นละไม้ที่เพิ่นสิไป พุ้นละสวยจักหน่อย มันจัก 11 โมงจักเที่ยงบ่จักเพิ่นจั่งสิออกมาครับ แต่ตอนนี้ผมมาฮอดก่อนแล้ว ลงเบ็ดไปก่อนสี่หลังครับ มาพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งมื้อนี้จะหมานบ่ครับ
โอ้
ผลงานพี่น้อง ผลงาน เป็นบ่ ชัดบ่ เอาพี่น้อง เอา แต้มแรกสิเป็นปลาหยังครับ โทรศัพท์ก็โทรเข้า เอา ไปเนาะ โทรมาเนาะ ขอเบิ่งผลงานแต้มแรกนะครับ
เอา บ่เห็นทางกันเมือบ่บัดนี้
เอา ปลากระติดหมากับพูนพูน พอไปแล้ว ขี่เรือไปแล้ว ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย โอ้ย ปลาสร้อยบ่ครับแนวนี้ เอาเสียบไว้นี่แล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรก ปลาสร้อยหรือปลาหยังดูนี่ แม่นบ่ โอ้ หลุดแล้ว
อ่ะ
แต้มแรกแหกมัน หยังเนาะบาดเนาะ
มันก่อตาข่าย ปลาหยังก่อนนะคะ
จับไปดู จับไป กระบอกนี้ โอ้ โอ้ น่าจะปลาสร้อยอีหลี ปลาสร้อย ปลาสร้อย โอเค วางไว้ เดี๋ยว เอาตัด พี่ อยู่พี่ แต้มแรกเป็นของพร พรหมานก่อนผมเว้ย โหดนี่นะครับ เสียบไว้นี่ละ หลักนำนี่ละ บ้า สมกับเพิ่นแข่งผมเด้พี่น้อง พรว่าแข่งกับอ้าย ให้ผมสามคัน พรเอาคันเดียว หมานเสยคันเดียว อ่ะ มาลุ้นกันครับ ว่าหันหมาหามา หมาพอดีดมาพู้น พอเพิ่นขี่เรือพู้นแล้ว หมามันข้าขึ้นไปหาหนูหาหยังแล้วเทิงๆ เฮาก็สินำมาหันไปพู้นแหล้ว อ่ะ ลุ้นแต้มสองครับ ปลารับแขกมาหนึ่งตัวแล้ว โอ้ย ติดบ่ล่ะพี่น้อง เอาติดอยู่เว้ย อ้าว ผู้ละแต้ม ปลาขางลายครับ มา หามาเบิ่งนี่ปลาขางลาย เอาอย่างไรก็คนละแต้มครับ โอ้
ใส่เสมอกันเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เงียบแฮงคักเลย อย่างนี้เที่ยงเคิ่งแล้วยังบ่ทันได้ปลาตัวใหญ่อยู่ โอ้ ได้ปลาสองตัวครับ บางเทื่อ เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดอยู่นี่นะครับ สับกันไปกันมา คืออากาศเป็นอีหยังดูมื้อนี้ โอ้ ย่านบ่หมานอยู่ครับ ถิ่มเหยื่อเบิ่งอีกจักสองเทื่อสิเข้าบ้านแล้ว สิกลับแล้ว บ่ท่า บ่ท่าครับ ปลาบ่กินเหยื่อเลย เบิ่งลมติละ อู้ ลมมันมาแต่ละบาดพุ้น มานำซ่องพุ้นละ ทางทิศเหนือเลยทางพุ้น เทิงลม เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดดอยู่นี่ หนูฝูงนกเป็ดครับ มันบินวนอยู่นี่รอบที่สอง สิลงเทิงๆ นี่บ่จักนี่ ลงเซช่วงเทิงนี่มั้ง เก็บของแล้วเลยเด้ครับมื้อนี้ บ่หมานครับ บ่หมาน ได้สองตัว สองตัวนั่นแหละครับ ตอนนี้เก็บของพร้อมกลับแล้ว ปลาขังลายกับปลาสร้อยบ่ทันตายครับ ก็เลยปล่อยมันดีกว่า ไป ปล่อยมันกลับดีกว่าครับ บ่เอาเมือดอก สองตัวนั่น นี่แหละพี่น้องเบิ่ง บ่หมาน บ่หมาน เบิ่งครับ บรรยากาศก็บ่ให้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม แล้วฝนก็ตกแล้วคือครับนี่ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องมารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ